ดีครับคุณน้องเนียบครับ
สวัสดีครับ
คุณเนียบชื่อจริงชื่อ
สุรพลน้อยโทณวณิกครับ
อันนี้เป็นชื่อที่คุณพ่อตั้งใจตั้งตั้งแต่แรก
ใช่ครับชื่อจริงพ่อสุรพลชื่อเล่นชื่อน้อยเลยใส่รวมกันเลยว่าสุรพลน้อยครับ
ครับเป็นลูกคนสุดท้อง
เป็นลูกคนสุดท้องครับ
ครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
คุณแม่ชื่อสิรินสิริโทณวณิกครับ
คุณแม่ไม่ได้เป็น นักร้องหรืออะไร
ไม่ใช่ครับ
ครับจะเป็นลูกชายแก้วแหวนคนสุดท้องที่
ครับ
เราดูแลคุณพ่อมาตลอดหลายปี
ครับ
ได้เรียนแบบอาจจะไม่ยาวมากเลยแต่อยากรู้ว่า แต่กว่าที่ท่านจะเสียชีวิตในวัย98ใช่ไหมครับ ท่านเห็นว่าป่วยมาหลายโรคมากท่านเป็นอะไรบ้าง
คุณพ่อเป็นโรคไตแล้วก็เป็นโรคหัวใจครับ แล้วก็เป็น ส่วนมากจะโรคมีสองโรคนี้ครับแต่ดีที่คุณพ่อไม่เป็นเบาหวาน
และความรู้จักกับพี่แจ๊ส
ครับ
เป็นไงบ้าง
พี่สาวผม พี่แจ๊สเนี่ยครับเป็นลูกของนงรักโรจนพันธ์ ครับเป็นคน support เรื่องดูแลคุณพ่อมาตลอดครับแต่สำหรับผมเนี่ยจะดูแลคุณพ่อด้วย เหมือนกับอยู่ใกล้ใกล้ชิด แต่ถ้า support เนี่ยคือจะเป็นพี่แจ๊สครับ
เห็นพี่แจ๊สเขามีคำที่คุณพ่อเรียกกันว่า
ครับนางฟ้าของพ่อ
แล้วของเรามีไหม
ครับ ของผมก็ลูกรัก <laughs>
ครับ แต่ว่าหลายปีแล้วก็เห็นว่าท่านจนท่านเดินเหินไม่สะดวกก็นั่งรถเข็น
ครับ
แต่ว่าเห็นว่าพี่แจ๊สบอก สติรู้สมองคือท่าน สมบูรณ์ตลอด
ครับ
ท่านยังเริ่มมีหลงลืมเนี่ยก่อน
ไม่มีครับพ่อคุณพ่อไม่มีหลงลืมเลย จนท่านเสียเลยครับ
เราก็น่าจะภาคภูมิใจมากใน
ครับ
ความที่ว่าคุณพ่อเป็นศิลปินแห่งชาติ
ครับ
เป็นนักแต่งเพลงบรมครูคนหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับ
และท่านก็แต่งเพลงยาวนานหลายยุคด้วย
ครับ
ในความเป็นลูกของคุณสุรพลเรารู้สึกไงบ้างครับ
มีความภาคภูมิใจมากๆอยู่แล้วครับคือ คุณพ่อทำงานเก่งคุณพ่อตั้งใจทำทุกเพลงคือผมมาตั้งแต่เด็กเห็นคุณพ่อทำเพลงมาตลอด แบบเข้าห้องน้ำออกมาเสร็จเห็นเพลงนั่งนั่งอยู่ดีคิดออกเนี้ยบไปหยิบกระดาษมาที่อะไรอย่างเงี้ยครับ คือคุณพ่อจะคิดเพลงพอเขานึกออกก็จะเขียนเลยแป๊บเดียวเสร็จครับ
แล้วในความเป็นพ่อครับท่านเป็นคนที่แบบ ใจดีหรือมีเข้มงวดมีดุอะไรบ้างไหม
ไม่มีเลยครับคุณพ่อนี่ใจดีมากครับ อารมณ์ขัน เหมือนอยู่กับพ่อแล้วมีแต่ความสุขอะครับ
สมกับเป็นคุณพ่อศิลปินจริง
ครับ
แล้วตัวเมียมีเคยลองแบบร้องเพลงหรือแต่งเพลงอะไรบ้างไหมครับ
ผมเคยแต่งเพลง เคยออกอัลบั้ม สมัยตอนที่อายุ20ครับ
อืม ก็ต้องเป็นแบบ
แต่ว่าเป็นวงแบบสมัยผมเล่นแนวหนักสมัยก่อน
เป็นวง
ตามเพื่อนนะครับเป็นวงครับ
ชื่อวงอะไร
ชื่อวงเควกครับ
เป็นแนวเฮฟวี่เหรอ
โอ๊ย ครับนานแล้วครับเคยอยู่ค่ายเคยอยู่กับพี่โป่งหินเหล็กไฟ ครับ
ออกกี่ชุดครับ
ออกสามชุด ครับ
เป็นร้องนำด้วยไหม
ไม่ครับเนี่ยเล่นกีตาร์ครับเล่นกีตาร์แล้วก็มีทำเพลงด้วย
แต่คิดว่าความหลงใหลถึงจะอาจต่างแนวกันแต่ว่าการเติบโตมากับคุณพ่อที่เป็น นักแต่งเพลงแล้วก็ค่อนข้างถึงนักดนตรีเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
แต่ก็ทำให้เราก็ผูกพันตรงนั้นมา
ครับ
เพียงแต่เราจะชอบ
แต่
hardcore นะ
<laughs> ครับเพราะคุณพ่อไม่รู้ครับ <laughs> คุณพ่อไม่รู้ว่าผมไปทำอะไร
แล้วจากนี้คือก็เดี๋ยวต้องรอ เก็บ
ครับ100 วันครับแล้วก็รอ พระราชทานเพลิงศพครับ
ครับผมรู้สึกยังไงบ้างกับแบบว่า คือนักแต่งเพลงเก่งๆมีหลายคน แต่แบบคุณพ่อเราแบบ ก็ลากยาวมาถึงเราเป็นวัยรุ่นเลยนะหมายถึงว่าท่านได้แต่งเพลงศิลปินหลากหลายวัย
อ๋อ ครับ
รู้สึกยังไงกับ ความสามารถของพ่อครับ
ภาคภูมิใจคุณพ่อ มากอยู่แล้วครับคุณพ่อจะมีสไตล์การแต่งเพลงของตัวเองครับคือ สไตล์ของพ่อเหมือนเวลาเราฟังเราก็จะรู้ว่าคำสำนวนนี่เนี่ยคือสไตล์พ่อ ครับแต่กับนักแต่งเพลงคนอื่นครับก็แต่ละท่านก็ดีเหมือนกันก็คือมีสไตล์ของตัวเองครับ
มีเพลงที่คุณพ่อแต่งแล้วเราชอบเป็นพิเศษไหม
ผมนะครับผมมาไปชอบฉงน ฉงนครับ
ใครครับใครครับ
ฉงนนี่คือผมที่ผมฟังที่ผมชอบเนี่ยเหมือนกับฟังจาก Golden Song ครับก็เลยรู้สึกว่าทำไมเพลงนี้เพราะจังแต่ยังไม่ได้ไปตามเลยว่าเพลงนี้นานหรือยังครับ
เป็นรุ่นลูกกรุงใช่ไหม
ครับขอบคุณครับ
พอจะสักท่อนได้ไหมครับ
โอ้โห ครับเดี๋ยวผมร้องเพลงอย่าเลยครับ
หรือว่าท่านมีอิทธิพลกับ T-Pop ในยุคหลังด้วยแบบ จนมาถึงรุ่นมีแกรนเอ็กซ์ขวดโหลแกรนเอ็กซ์ชุดหนึ่งชุดเพลงนึงมั้ง
ครับ
แล้วก็จะท่านใช้นามปากกาอื่น
ครับ
แล้วก็มีที่ทุกคนรู้จักคือป๊าป๊ามามา
ครับ
ถามเจ
ก็จะมีหลายนามปากกาครับมีสุรพลโนนิกวังสรรค์อาลีอุไรอุไรอิงออนสายฉายแสงสุรฉัตรเอมมี่โอชา เยอะเยอะครับ
ครับ อยากให้กล่าวถึง แฟนๆยังคงระลึกถึงท่านตลอดแล้วก็สื่อมวลชนทุกคนที่มาร่วม อะไรกับท่านครับจนนี่คืนที่5แล้ว
เท่าที่ผมได้คุยกับหลายๆท่านนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงคือถ้าคิดถึงพ่อก็ฟังเพลงของคุณพ่อ เท่านั้นเลยครับ
อยากสุดท้ายอยากบอกถึงเรื่องอะไรคุณพ่อไหมครับ ถ้าท่านได้ยินนะตอนนี้ท่านไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
ท่านไม่อยู่ตรงนี้แล้วอยากบอกพ่อว่า พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เนี้ยบอยู่ได้ นะครับอยากก็ขอให้คุณพ่อมีความสุขไปสู่สุคติ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วครับ
คุณเนี้ยบปัจจุบันครอบครัวไหมครับ
ไม่มีครับ
เขาก็ทำงานเกี่ยวกับ
เป็น เนี้ยบอยู่กับพ่อตลอดครับ ครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็คงดูเรื่อง อย่างคุณพ่อแต่งเนื้อร้องมากกว่าใช่ไหมครับ
ครับพ่อแต่งทั้งเนื้อร้องทำนองแล้วแต่เพลงครับ
อย่างเรื่องลิขสิทธิ์เราต้องดูแลต่อไหม
ครับก็ช่วยดูครับช่วยดูแลต่อ
อ๋อไม่ถามไม่ได้เลยไหนๆน้องก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ จากนี้ก็จะมี ถ้าอย่างน้อยมีคอนเสิร์ตรำลึกถึงอะไรนี้มีผู้ใหญ่มีใครพูด
จะมีคอนเสิร์ตรายการวันที่9วันที่9สิงหา ก็จะมีเพลงของคุณพ่อเขาก็จะ ดูแลทั้งหมดโดยพี่แจ้ดนุพล แก้วการครับ
ชื่อคอนเสิร์ตเลย
คอนเสิร์ตรายการครับ
อ๋อที่จัดที่ไหนเนี่ย
9สิงหาน่าจะเซ็นทรัลลาดพร้าว
เดี๋ยวคงจะ มีข้อมูลในเรื่องของจองบัตรอยู่ในที
ครับ ครับตอนนี้ก็น่าจะซื้อบัตรได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยครับ
ที่แจ้งเป็นคนจัด
แล้วก็ ใช่ครับแล้วนอกนั้นก็อาจจะมีตามมาเรื่อยๆครับก็เห็นก็มีคนที่จะอยากจัดงานคอนเสิร์ตให้คุณพ่อเยอะ
พี่แจ้ก็เป็นซูเปอร์สตาร์ที่แบบ ก็ได้ร้องเพลงของท่านเยอะ
ครับร้องเพลงของคุณพ่อแล้วก็ พี่แจ้เขาแบบอยากแบบว่าจะเป็นคนดูแลจัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาเลยด้วยครับ
ขอบคุณมากๆครับยังไงก็ขอแสดงความเสียใจจริงแต่ก็คิดว่าคุณพ่อกำลังเดินทางไปสู่ภพภูมิส่องสว่างนะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ